ว้าว ตอนนี้เอานี่ครับผม สวัสดีครับจารนุ ให้เหรอ นี่ครับจารพันครับผม
พันไอ้พันเพชรมันมั่งคือเขาเหรอครับผม
ไม่เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
มื้อเนี่ย มื้อเนี่ยมาเอามิมมาสั่น
เอาไหม
เนี่ยเอาเบ้ามิมมาเอามิมไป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 โอ้ย
เอาไหม นี่ครับ
ขาเบิ้ง
เอามิม
จานนุถ้าเบิ้งทะเลียน
เอาไอ้นูไปไหน นั่งมือไกล
ย่านคักย่านแง่เนาะ
นี่ครับหางมิมครับผม
วันวัน จบคาถาไปว่าไม่เคยเอาจังแค่สู
อยู่นำกัน อยู่นำกัน
เอาก็เอาเป็นเสียญาติ จบคาถาเตะโม คาถาอย่าง ว่ามันยำเข้าคาถา เดี๋ยวเอามีดก่อนนะ
เบิ้งเบิ้งครับคุณยานนะคุณ ยานไหน
จานนุ จานนุเรายานเราไปนั่งอยู่ไก่พวดโอ้ย
เอาเลยบอก
เอาตัวยังไงมาเอาตัว
ยานไหลฮะ เล่น ผมเอามาเบิ้งใกล้ๆก่อน
โอ้ห้างขาวเลยเห็นไหมโอ้ห้างไงอยู่ห้างไงอยู่
เหลือง โอ้โหมันบินแล้ว
ห้างไงอยู่ห้างไง โอ้ เป็นไงเป็นไง ตัวแรงบ่ฮู้
ลาบลาบ ได้อยู่ได้อยู่
ห้างไงโอ้ยไปฮอดบ่เดินมันไปฮอดบ่นั่นน่ะนั่งอยู่ไก่แท้ ห้องนี้ตรงนี้มันอยู่หัวน้ำหวานถึงไหม จะเฮ็ดตั้งทันรู้ล่ะ ใช่ละนั่นไฟแช็กนะ ได้เฮ็ดช่วงคือยานเลยไหมห่วย
ขวัญมันมีแล้ว โอ้แตกอะ
ครับผม โอ้ เขาว่าบ้านอีนู่ไง เอาเขามาสวนเขามาบ้านสวนนี่ก็ได้บ้านสวนเนี่ย เก้าเนี่ย
นี่ครับผม
บึ้ง นี่เขาเอามาต้วยใส่นี่เนี่ย
พูด
อุ้ย
เส
เนี่ยเขาเอาด่างมันมาต้วยเนี่ย เขาเรียกว่าต้วย
เฮงเนี่ย
เขาเรียกว่า
เฮงเนี่ยก็
ถาโอ้ยน้ำหวานกันหน่อยเดียวนึง มันนี่หมดแล้ว
โอ้ย คนยานหลายคุณ
แซ่บนะ แซ่บไร
วะสองตัว
เอาบ่ลาบดิ
บุได้ลาบหรอก เอาเบิ่งกองนะครับ
ลาบในปากเนะ
ใส่ลาบ เฮงเนี่ยก็เฮงเนี่ยก็ตัวแบบเดี
สีกนี่มาสีกด่างมันนี่แม่
สีกดาก
สีกด่างมันสีกด่าง เดี๋ยวมันต้วยเทน้ำหวานมันเนี่ย
ตัวใส่น้ำหวาน ใส่
เราเรียก
ตอดปากสามี
กูกำลังหิวเข่าวสวยพอดี
เบิ่งคนยานหลายคุณ พี่
มดว่าจะได้ลาบบ่ว่าจะได้ลาบดอกกินโลดบ่ต้องไปแบบนั้นดอก
บ้าอะไร เป็นโตอยู่วะ
เป็นโตนก็กินเป็นโตนวะ
เอ้า
มา
นั่นเป็นโตกระดิกกระดิกอยู่นะ
หูจักแนวเสียบติปอน มด
โอ้ปนันทีลาบ
โอ้ยหิวเข่าวพอดีครับผมยาวเลยอิ่มพอดีเลย
อยากกินมะพร้าวไหม
น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวาน
อยากกินมะพร้าวไหม
เนี่ย ครับ
เอาจัดให้แล้ว นี่ครับพี่น้องครับอยู่ในสวนครับผม มีหอนมะพร้าว
ใส่ละมีดอยู่ใส่ละฟอน
ยานหลายวะเบิ้งคนยาน
ฟอนมีดอยู่ไหน
เบิ้งคนยาน บยานตอดปากบ่ ทิศแล้ววะ
ลูกไข่มันตอดได้กว่าชีวิตเว้ย
นี่ครับ บ้านสวนครับผม เอาจากแสงดูใส่บาสจากแสงนี่นะ จากแสงมือ
กินน้ำกันนี่ละกินแค่น้ำเนี่ย
บ่เอาไปใส่บาสนะ ใส่เป็นแสงนะ นี่ครับ
ใส่เป็นแซงไปที่อุ้มไปจังได้อย่าไปเฮ็ดบาปพระเดี๋ยวเว่าหยังก็ได้
โอ้
นี่พากินอยู่นี่ละเขา หิวน้ำพอดีกินยิ้มแล้วก็บ่มีน้ำกินกันนี่แล้วในป่าในสวนไหม ยาก
บางคนพี่น้องบางคนอาจจะสงสัยครับว่าเป็นอย่างเราเว้าภาษาอีสาน เราเป็นคนอีสานนะครับ
ภาษาแต่กำเนิดเลยล่ะ อันนี้เขาจะเอื้นหวนบ่ อันนี้เขาจะเอื้นหวนบ่ข้าวอย่างเขาพานี่ทั้งหัวบ่นี่แต่อันนี้ทั้งตูดบ่
ฮะ เซ
เนี่ย ทั้งตูดบ่อันนี้ทั้งหัวบ่
แมน
อันนี้ดากมันบ่
เอ้า
เดี๋ยวคนอีสานเขาพาทางนี้เด้ เขาจะพาทางนี้คนอีสานเขาพาทางนี้
ผ้าทางไหนก็สร้างเถอะ ขึ้นเบิดละ
นักแล้ว
ครับ ข้างน้อยโพด
นี่ผู้ย่านไหม
ผู้ย่านเบิ่งผู้ย่าน โอ้ย ไปเบิ่งดูมันมีบ่ มันค้างเงินกดหน่อยนึง
เออมันดูดกินติ
บ่แม่น
วางเขากวดมันหันน่ะมันม่านมาหลายคนนั้นมาเอาหลายเห็นบ่
ดูดกินบ่เป็นจั่งซั้น
เอากินน้ำมาดิไปกินแล้ว
โอ้เนื้อเขา
โอ้อย่าเอามีดเจาะแมวอื้อหือ
นี่ โอ้ย
สม
เอา
จักลูกแล้วครับ
หายเจ้นี่
อ๋อพระ มาอยากมาเยี่ยมสวน นี่ยังต้อนรับ
มัน
แล้วพาบักพร้าวสู่กิน พร้าวน้ำหอมหวานพร้าวน้ำหอมน้ำหวานก่อนนะ หวานบ่ หวานบ่
อีกหน่วยดูอีกจังหน่วยดูจังรู้
โอ้ยได้
เอาว่าหันรู้
เอาปอน
ครับ
เบิ่งครับ
หมดแล้ว
ผู้ย่านเบิดแล้ว ปาดลาบมิมว่าซั่น
ลาบ ว้าว ลาบปากทีละติ แนวใดมันแซ่บ เผาสดๆโอ้กำลังพอดีเลยว่ะนวลก็กำลังนั่นเลย อู้จานเอา กินน้ำมา กินนิ่มเลยกินเลยของปลา เป็นไงหวานบ่
หวานหวานหวาน
โคตรหวาน
กินเบิดบ่ล่ะนะ
เบิดเนาะ มันไม่ต้องเปลือก
สุดยอดเลย ทีเนี้ย
ครับ
อิ่มแล้วก็เมื่อต้อง
เอาคือว่าจะตัดผม
มาไป
ว่าอีก10 นาทีว่าซั่น20 นาทีนี่แหละ10 นาที20 นาทีนี่แหละ ตัดผมพร้อมเลย
นี่ครับในสวนบ่มีซ้อนครับนี่ครับซ้อนเลยจานุเบิ่งซ้อนดู ซ้อนซ้อน
ขวด
โอ้ย
เอาไว้นี่
บ้านๆว่าซั่น
อุ้ย มันบ่อ่อน ตักบ่ได้มันบ่อ่อน
น้ำหวานดีจังวะ
หวานหวานหวาน
นั่นเห็นบ่ เป็นไงโอ้ห้องปอนอ่อนป่ะ ห้องอ่อนอ่อนพอดีอันนี้อยาก ออกจากบ่ท่านแก่หรอกก็พอดีพอดีนี่ละ
จับนุ
โอ้พอดีแล้วบ่ท่านได้กินข้าวสวยเรียบร้อยเลย
เอาเฮ็ดให้เบิ่งดูเฮ็ดเด้ ปื๊ด ปื๊ดปื๊ด
โอ้ย มันบ่แข็งพอ มือบ่แข็งพอ
อย่างอื่นแข็งบ่
อย่างอื่นนะ
เออ
พอได้อยู่ได้ล่ะ
<laughs> อีหยังล่ะ
มือแข็งเนี่ย
โอ้แขน
แข็งจนปวดมันนะ แข็งเยอะ
อันนี้ดิ อย่างอื่นแข็งบ่ไม่รู้
บ่
บ่แข็งครับอันนี้ตัวนี้บ่แข็ง
มันแห้ง สุดยอดเลยเอาไหมเอาไป ท้ายอยู่หันเลย
ใจเย็น ขอให้เนี่ย
มาเหมือน อะไรวะ
ครับ
อีกละ
ประมาณนี้นะ
บรรยากาศบ้านสวนครับ ขอแสงด้วยนะ ได้ยินบ่นี่
มันบ่ทันได้แก่
เจแล้วแสงนะ
หมอทันได้แก่นี่มัน
บ่ใส่บาตรมื้ออื่นเนี่ย
อ่อน บ่ทันได้แก่
ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าเนี่ย
มาไปแขกมา
ให้มันแก่ก่อนบ่ทันได้แก่นี่เอาไปเลยนี่ก็ไปเลย
อยู่ไสวะ
เท่านั้นเบิ่งเลยดิล่ะ ตัดเบิ่งหมดสุดแซงแล้ว มีแท่งนี่แหละพอกินพอหมก
เออ
เอา
นี่ครับ ว้าว มะพร้าว มะพร้าว
กูเด็กหมดหน่วย ยัดเขาทั้งหน่วยเลยไปยังกินไป
ได้กินข้าวสวยมาไปนี่
ไง
ดูหมูตัวนะกินแล้วจนเนาะ
กินแล้วก็ทำเข้ามา
กินเอาหวานละ ปนป่าเจ้าละ
ดี ไม่ได้กินนะ
กินแล้วเข้าไปนอนจ้ะ
ว้าย มาตัดออกจังไดจังแตกบือมาใส่คนไหม อ้าว
กินโชว์เรื่องไง
โอ้ยหูจักว่าเอาง่ายไปถึงบ่ได้เอิ้นผู้ใดมาสนุก
กินแล้วนั่งกินที่เดียวเลย
นั่งคุยหยอกให้หูจักว่า
หัว มาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆ
<laughs> กูย่านมันตอดเนาะเอาว่าเป็นเลยเอาเตี้ย
มันตัวน้อยกว่าเฮาก่อน
เอามิมตัวนี้มา
ครับบรรยากาศบ้านสวน ร่มรื่นร่มรื่นสดชื่นสดชื่นหรือ
ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ
ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆขาดแต่ห้ามอ่อน
หน้าหนาว บรรยากาศกำลังเย็นสบายเลยเนี่ยช่วง
มื้อหน้าเฮาไปไต่หนูเนาะ
หาเวลาว่างๆก่อนไต่หนูนั่น
นั่นล่ะ
เวลาว่างๆดีๆเทียบยังให้มันว่างๆทำกัน
นี่แก้ว
ให้เร่งให้งานเล่นแล้วให้งานมัน เร่งก่อนนี่หยุดงานไปซิได้มื้อนี้ หยุดงานแล้ว
เห็นออนเฟซอยู่เหรอก็เลยว่าหยุดงานวะ
โอ้ยคันหยุดงานคันอ่อนเฟียดไปเทิงเขามันบ่มีไฟเทิงวัดพอบ่มีไฟ หมดสิทธิ์เล่นอิหยังก็ได้ นี่ยังเลยเทิงเขาอ่ะ มีแต่ ลมไม่บ่อยล่ะ หนาวความอีกต่างหาก
ลมเป่าดากบ่อยๆ
วันอิ่มปอนเอาอยู่บ่
เอ๊ะ
ไพ่ บ่เนี่ย
เอาแต่น้ำ
วาย นี่หน่วยนี่พอดีหน่วยนี่อยากแก้ไปหน่อย เก็บฟาดลงกูเลย
ขี้สายอ่ะ
เก็บหลักฐาน
เที่ยวอยู่ติ
อยู่ในบ้าน มาดึงกว่าไผ่ซอยอ้ายเขาก็เขาเมีย
พูดเลย
แต่มัน ว่าจะเฮ็ดจะเฮ็ดว่าเราบ่สบายเนาะพ่นกว่าพ่นเปลี่ยนมิลินเลย เอาเฮ็ดไปจะมาออกก่อนนี่มันแล้ว หรือมีมตอดวันเนาะ สิไปเก็บไป ลากไอ้ไม้ไผ่ออกมาไงเล่าอยู่
บ่แม่นสิเตรียมเครื่องรับมิมลูก
ไว้อ่อนจังหน่อย
ไอ้หนุ เครื่องรับ อื้อหือ
ลาบจังได๋มีหมดบ่แห้งอะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เรียกดังเลย
เอามา
พอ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  เออหวานว่ะ
อืม
นี่ไหม บ่ให้มีดถือขึ้นบ่ มันเพื่อถึงมันสมมันบ่ หวานดีป่ะ เนื้อนี่หวานดีป่ะ เออเนื้อนี่อ่อนอ่อนอ่อน
หวาน ถ้า
ให้อยู่
มันบ่ฮึกมีดก็หวาน
อ่อนอยู่อ่อนให้อยู่
โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องอิ่ม
เมื่อเดียวเบ่ง แกนึง ถึงมาเด้อ
อุ้ยอย่าไปหาย
ใช่กูสูบยาอยู่
เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะคลิปเนี้ยบ่มีหยังหรอก ว่าสิลาบมีบ่ซั้น
คลิปนี้เมามิมเอาง่ายๆ
บ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไอ้พันธุ์นี่ก็
เพื่อนเถอะไอ้พันเพชรมุ่นมั่ง
ฝากเพลงฝากเพลง
ฝากเพลงนี้นะครับเด้อ
เออ
สาวทากกแก่
เออ
ฝากไว้น้ำแหน่ เพลงสาวทากกแก่ครับฝากมา
ช่องนี้นะช่องมินเมืองลมนี่แหละ
ช่องนี้แหละ ฝากไว้น้ำแหน่เด้อครับเด้อ
ฝากกับฟังเนี่ยแหละติ อย่าไปยัดใส่กระเป๋าติ
ฝากเราฟังนี่เด้อ คอยจะน่าร้องบอกเข้าไป
ไอ้พันเพชรมุ่นมั่งเนี่ยเป็นคนลอง
ครับผม
ฝากเนี่ยติ
ฝากไว้เด้อซอยเสียนี่
ครับผมอันนี้ครับ
เปิดฟังเนี่ยติ
จานนุแจนเล่นแจน
อย่างนี้แกนมือทิน
ฝากไว้ฝากไว้
ฝากไว้ซื่อๆบ่
ฝากไว้ซื่อๆจะฟังเถอะติ
ฝากให้ซื้อได้อย่าฝัง
บ๊ายบาย
ให้ฝาก
พอ จบ